แวนภาค2ผ่านไฟแดงเมื่อกี้มาแล้วโคตรมั่วเลย รถติดรถติดเจออีกหนึ่งไฟแดง แต่ไฟแดงนี้เราไม่ติดเพราะว่าเราเลี้ยวซ้ายผ่านตลอด ดูรถดิ ไฟแดง ตรงนี้ไม่ค่อยติดหรอกแต่ตรงนี้จะติดมากกว่า ผมไม่ขับรถน่ากลัวว่ะ อ้วน ดูหน้าแนนหรือจะดูข้างทางดี ดูสองอย่างคนละครึ่ง <laughs> แล้วพรุ่งนี้ก็มีตลาดเปิดท้ายวันอาทิตย์ด้วยแต่ไม่รู้มาเปล่า รู้ว่าไม่มา ไม่แค่ข่าว เอ้ยญี่ปุ่นเต็มเลยอ่ะ น่า มากี่หมดแล้ว แต่คงต้องโอนเงินเอา วันที่3ปีหน้าแนนดำแน่เลย ดูข้างทางดูข้างทาง ดูทุ่งนาไป ไหนวะทุ่งนา มุกใจเย็นๆมุก ตอนนี้ก็เป็นเวลาจะ6 โมงแล้ว5 โมงกว่าๆ 5:50อันนี้จะสร้างอะไรอีกก็ไม่รู้ ธรรมชาติ ธรรมชาติ เสียงลมดังเปล่า ใช่ถนนโล่งว่ะ เฮ้ยทหารใช้เวลาปะ เออ
มันน่าชมตรงไหนข้างทาง
อันนี้หมู่บ้านอะไรวะสศิธรเปล่า มาซื้อบ้านกัน ผ่อนเดือนละ 1,000 บาทเท่านั้นโหผ่อนจนตายเลย <laughs> กว่าจะได้บ้าน
เอาไว้อยู่ยานชรา
คนเขาก็เลิกงานกัน ตอนนี้ต้น บ้านแนนจะอยู่ติดกับนิคมอุตสาหกรรมศรีราช รถก็เลยเยอะก็
ครับ
ตอนเช้าก็เยอะโคตรเลย7 โมง7 โมงข้ามถนนไม่ได้อ่ะ มาถ่ายแถวบ้าน เห็นแล้วนะกรุงเทพเบื่อแล้วใช่เปล่า มุกอยากชนจักรยานนี่พัก เหี้ย หน้าแม่งแบบเลย จะถึงบ้านแล้ว รถจะมาติดไปตรงนี้
ซื้อสปา
แถวบ้านนายโคตรวุ่นวายอ่ะ
นะ ซื้อสปาเกตตีเปล่า
กินเปล่าอ่ะ
เรา
สปาเกตตี้ซื้อโลตัสหรือว่าร้านที่หอ โลตัสป่ะ แวะโลตัสไม่ถึงบ้านเลยแวะโลตัสอีกแล้ว บาท แค่นี้คนยังเยอะไม่พอเลย นั่นแหละก็ปากซอยบ้านแนนก็จะมีเซเว่นโลตัสมีเซเว่น2เซเว่น มีโลตัสเอ็กเพรสหนึ่ง อะไรเยอะแยะ
เยี่ยอยู่น้ำตาล
โอ้หมาเห่า ค่ะแวะโลตัสนะคะปากซอย